สวัสดีค่ะ นี่คือ Top News Talk อยู่กับดิฉันหมิวอุบลรัตน์นะคะ ตอนนี้ชัดเจนแล้วว่าฝ่ายค้านเนี่ยก็จะยื่นนะคะตรวจสอบการอภิปรายรัฐบาลโดยไม่ลงมตินะคะ ซึ่งสังคมก็จับตาว่าการอภิปรายในครั้งนี้เนี่ยจะเป็นการแบะท่าอ้าขาเกี้ยเสียรัฐบาลตามข่าวลือหรือเปล่า สัปดาห์ที่แล้วเราได้คุยกับฝากฝั่งรัฐบาลนะคะ เราตรวจเช็คความพร้อมไปเรียบร้อย วันนี้ตรวจเช็คฝ่ายค้านกันบ้าง ลับมีดพร้อมหรือยังที่จะเปิดอภิปรายรัฐบาลนะคะ แขกรับเชิญของเราวันนี้จะมีสองท่านนะคะ ท่านแรกคุณกัณวีร์สืบแสงนะคะ เลขาธิการพรรคเป็นธรรมและสสปาร์ตี้ลิสต์ของพรรคอยู่กับดิฉันแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณอุบลรัตน์ครับขออนุญาตเรียกคุณหมิวนะครับครับครับ
ได้ค่ะ แต่จะบอกก่อนในช่วงที่สองเดี๋ยวเราจะคุยกับคุณราเมศรัตนชเวงจากประชาธิปัตย์ด้วยนะคะ
ครับ
แต่ในช่วงแรกคุยกับ คุณกัณวีร์ก่อน ตอนนี้ฝ่ายค้านสรุปว่าเราอภิปรายไม่ลงมติใช่ไหมคะ
ใช่ครับมาตราหนึ่งห้าสองนะครับอันนี้ก็ก็ชัดเจนแล้วนะครับเมื่อการประชุมหัวหน้าพรรคผู้นำหัวหน้าพรรคฝ่ายค้าน
อ่า ค่ะ
ก็อาทิตย์ที่แล้วแล้วก็มีความตกลงตกผลึกกันระหว่างวิปฝ่ายค้านของเราหัวหน้าฝ่ายค้านของเราว่าเราจะเปิดอภิปรายหนึ่งห้าสอง อาทิตย์แรกของเดือนเมษายนนะครับ
ค่ะทำไมต้องต้องเป็น อาทิตย์แรกเข้าใจว่า สามถึงห้า เมษายน
ใช่ครับเพราะว่าจริงๆแล้วเราอยากจะเปิดก่อนหน้านั้นด้วยซ้ำไปเพียงแต่ว่ามันจะติดของการอภิปรายงบประมาณแปรยติงบประมาณตอนแรก
อ๋อวาระสองวาระสาม
ใช่ครับ วาระสองวาระสามจริงๆแล้วจะเป็นอาทิตย์ที่สามของเดือนมีนาคมเพียงแต่ว่าก็โดนเลื่อนมาอีกหนึ่งอาทิตย์พอโดนเลื่อนมาหนึ่งอาทิตย์เนี่ยก็คือกลายเป็นอาทิตย์สุดท้ายของเดือนมีนาคม
ค่ะ ค่ะ
เราก็เลยจำเป็นจะต้องเหลือแค่อาทิตย์เดียวก่อนจะปิดสมัยประชุมสภาเราก็เลยต้องมาอภิปรายหนึ่งห้าสองอภิปรายทั่วไปโดยไม่ลงมติเดือนวันที่สามถึงห้าเดือนเมษายนนะครับ
ค่ะหลายคนก็ตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะทำไมฝ่ายค้านจึงเลือกที่จะเปิดอภิปรายแบบไม่ลงมติมันก็กึ่งๆจะใช้คำว่าซักฟอกก็ไม่ได้ใช่ไหมคุณนนท์
ผมว่ามันไม่ใช่การซักฟอกคุณหมิวมันเป็นการที่เป็นการเตรียมความพร้อมของรัฐบาลด้วยพูดตรงๆนะครับและฝ่ายค้านเราด้วยเพราะว่ารัฐบาลได้ทำหน้าที่มาแล้วหกเดือนกว่าๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะดูตรงคอมมิชเมนต์ที่ทางรัฐบาลได้ตั้งแต่การแถลงนโยบายวันแรกที่เข้าสภาแถลงนโยบายต่างๆออกมาให้กับสภาทราบให้กับประชาชนเห็นว่าจะมีคอมมิชเมนต์อะไรบ้างในหลายๆในทุกๆเรื่องในการบริหารจัดการเพราะฉะนั้นหกเดือนนี้ก็จะเป็นหกเดือนในการที่ทำงานว่าท่านได้ทำไปตามคำแถลงของท่านมากน้อยเพียงใดถ้าท่านทำแล้วท่านทำอยู่ตรงไหนแต่ถ้าท่านทำแล้วมีปัญหาตรงไหนบ้างหรือท่าน
ค่ะ
บอกไปแล้วแต่ท่านยังไม่ทำ
ค่ะ
เราก็จะขอคอมมิชเมนต์ว่าท่านยังไม่ทำตอนนี้นะแต่ว่าท่านจำเป็นต้องทำที่เราไม่พูดในเรื่องนโยบายเกี่ยวกับงบประมาณเพราะว่างบประมาณยังไม่ออกด้วยซ้ำไปเราจะมีการแถลงเรื่องเกี่ยวกับแปรยติก็คืออาทิตย์สุดท้ายของเดือนมีนาคมครับ
ค่ะ อ๋อก็คืออันนี้ก็อาจจะคล้ายๆกับที่คุณชัยธวัฒน์ให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้ว่าโอเคมันก็ต้องแฟร์กับรัฐบาลนะในเมื่อรัฐบาลยังยังไม่ได้ใช้งบประมาณเลย
ใช่ใช่ครับ
แล้วเราจะไปเอาข้อมูลอะไรมาเปิดอภิปรายแบบลงมติ
อืม
นะคะเพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของการใช้งบไปในทางทุจริตแต่คนก็มองว่า ฝ่ายค้านเนี่ยเหมือนกับว่า ดูแบบดูกักไหมดูแบบเอ๊ะหรือไม่มีข้อมูลมากพอที่จะอภิปรายรัฐบาลหรือเปล่าคะคุณนนท์
ผมว่ามันเป็นการอย่างที่คุณชัยธวัฒน์ผู้นำฝ่ายค้านเนี่ยได้บอกไว้เป็นการทำเป็นเป็นแฟร์สำหรับทางฝ่ายฝากรัฐบาลด้วยนะครับเพราะว่างบประมาณยังไม่เข้ามาเลยฮะคือถ้าเราจะไปอภิปรายในเรื่องเกี่ยวกับการทุจริตต่างๆเนี่ย
ค่ะ
เราจะไปอภิปรายตรงไหนเพราะว่างบประมาณท่านก็ยังไม่ได้ใช้เลยเพราะฉะนั้นเราจะดูตรงคอมมิชเมนต์ตัวนโยบายภาพกว้างๆว่าตัวนโยบายคำแถลงต่างๆที่ท่านให้ไว้เนี่ยมันมันได้มีสร้างโครงสร้างโครงร่างในการทำงานต่อไปอย่างไรบ้างนะครับ
ค่ะปกติการอภิปรายแบบไม่ลงมติกับการลงมติเนี่ยนะคะคือประเด็นต้องเหมือนกันไหมคะหรือว่ามันมีประเด็นที่แตกต่างกันยังไงคะ
มันจะแตกต่างตรงที่อภิปรายทั่วไปก็คือส่วนใหญ่จะเป็นกว้างๆจะไม่ลงลึกว่าโครงการนั้นโครงการนี้เข้าไปสมมุติว่าโครงการทำถนนหนทางตัดจากจังหวัดหนึ่งถึงจังหวัดหนึ่งท่านทำไปแล้วเอ๊ะมันมีทำไมงบประมาณได้เต็มแต่ว่าตัวผลงานผลผลิตออกมาเนี่ยถนนมันยังไม่ถึงครึ่งอะไรประมาณนี้ครับนี่คือยกตัวอย่างนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าอภิปรายทั่วไปก็เป็นการอภิปรายทั่วๆไปว่าเออมันเป็นรูปโครงร่างในการบริหารจัดการของฝ่ายรัฐบาล
อ่า
ท่านท่านวางโครงร่างในการจัดการอย่างไรบ้างแล้วมันยังไม่เห็นท่านว่าท่านเตรียมความพร้อมเพียงพอในการที่จะทำ
ชาวบ้านเขาแซวกันว่าไอ้การเปิดอภิปรายมาตราหนึ่งห้าสองแบบไม่ลงมติเนี่ยเป็นเวทีที่ฝ่ายค้านตั้งใจหลอกด่ารัฐบาลอย่างเดียวหรือเปล่า
ไม่ถึงหลอกด่าจริงๆ <laughs> ต้องเรียนอย่างนี้คุณมิวคือไม่ใช่การหลอกด่าแต่อาจจะเป็นการทำความเตรียมความพร้อมร่วมกันทั้งสองฝ่ายผมมองอย่างนั้นครับหลายๆผมชอบบอกผมโลกสวยคือความโลกสวยของผมคือถ้าถ้าฝ่ายค้านเราสามารถตั้งโจทย์ตั้งคำถามได้ฝ่ายรัฐบาลก็สามารถเตรียมความพร้อมในการบริหารจัดการที่จะบริหารตัวงบประมาณที่จะได้รับต่อไปได้เพราะฉะนั้นจะเป็นการทั้งทำให้ประชาชนเห็นทราบดีว่ารัฐบาลได้มีการเตรียมความพร้อมอย่างไรบ้างฝ่ายค้านก็จะทำหน้าที่ว่าเขามีความเตรียมความพร้อมไปถึงไหนแล้วแล้วทุกคนเนี่ยคนที่จะเป็นคนตัดสินที่สุดก็คือผลสัมฤทธิ์ของการทำงานผมว่าหลังจากการเปิดสมัยประชุมสภาครั้งหน้าเนี่ย
ค่ะ
หลังจากงบประมาณเข้ามาแล้วเนี่ยเราจะเห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้นว่าหนึ่งตอนนี้นโยบายโครงร่างมีแล้วงบประมาณลงไปแล้วอ้าวแล้วมีผลอะไรบ้างถ้าผลมีผลสัมฤทธิ์เราก็ต้องชมนะครับถ้าผลไม่สำฤทธิ์เราก็ต้องมีการทักท้วงมีการซักถามว่าท่านทำอย่างนี้มันได้ยังไงเพราะว่าเป็นเงินเม็ดภาษีเงินพี่น้องประชาชน
ค่ะซึ่งถ้าเกิดว่าเราผ่าดูไส้ในประเด็นที่ฝ่ายค้านจะยื่นอภิปรายนะคะอันนี้ขออนุญาตคุณชัยธวัฒน์ให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้นะคะว่าสาระสำคัญคือหนึ่งไม่ปฏิบัติตามสัญญาที่เคยให้ไว้กับพี่น้องประชาชนอย่างที่คุณนนท์บอกเมื่อกี้นี้สองเพิกเฉยต่อคำแถลงนโยบายของรัฐบาลไม่มีการขับเคลื่อนนโยบายไม่แก้ปัญหาประชาชนอย่างเป็นรูปธรรมสามปล่อยปละให้มีผู้มีอิทธิพลเนี่ยเข้ามารีดไถพี่น้องประชาชนหลักนิติธรรมถูกทำลายจากการเลือกปฏิบัติอันนี้เข้าใจว่าน่าจะเป็นประเด็นอดีตนายกทักษิณนะคะแล้วก็สุดท้ายคือ ไร้ความสามารถบริหารประเทศโดยไร้วุฒิภาวะณตรงนี้มีการสรุปกันไหมหรือว่าแบ่งงานกันไหมว่าใครรับหน้าที่อะไรยังไงคะ
ความชัดเจนจะมีวันพรุ่งนี้นะครับจะเป็นการประชุมวิปฝ่ายค้านเพราะว่าการประชุมเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาในผู้นำฝ่ายค้านเนี่ยเราก็ได้มอบท่านผู้นำฝ่ายค้านมีมติให้มอบหมายวิปฝ่ายค้านที่นำโดยคุณประกรณ์วุฒิ
อืม
ไปไปไปมอบหมายว่าแต่ละพรรคการเมืองจะเน้นด้านไหนใครจะทำอะไรใครจะมีการอภิปรายลงลึกรายละเอียดตรงไหนในตัวคำคำแถลงคำนโยบายของรัฐบาลที่ให้ไว้
ค่ะ
พรุ่งนี้ถึงจะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น
อ๋อแสดงว่าตอนนี้ถ้าพูดภาษาชาวบ้านคือเรายังไม่ได้แบ่งงานอย่างเป็นทางการใช่ไหมคะพูดถึงคุณประกรณ์ว่าจริงๆเนี่ยการให้สัมภาษณ์ของคุณประกรณ์วุฒิในฐานะประธานวิปฝ่ายค้านย้อนกลับไปดิฉันว่าเป็นจุดเริ่มต้นในประเด็นที่ทำให้คนสงสัยว่าฝ่ายค้านเกี้ยเสียรัฐบาลหรือเปล่าเพราะท่านสสประกรณ์วุฒิให้สัมภาษณ์ในลักษณะประมาณว่าเออเรายังไม่มั่นใจเลยว่าเราจะเปิดอภิปรายรัฐบาลหรือเปล่าเนี่ยตรงเนี้ยคุณนนท์มองยังไงคะ
ครับครับครับ ตอนนั้นจริงๆแล้วมีการพูดคุยกันในวิปฝ่ายค้านตรงๆผู้นำฝ่ายค้านพูดผิดตอนตอนนี้มีการประชุมสองอันนะฮะวิปฝ่ายค้านอันนึงแล้วก็ผู้นำฝ่ายค้านอีกอันหนึ่งผู้นำฝ่ายค้านคือหัวหน้าพรรคฝ่ายค้านทั้งหมดนั่งคุยกันวิปฝ่ายค้านก็คือเป็นวิปที่มีการจัดแต่งตั้งโดยท่านประธานสภาเราก็มีการพูดคุยในในตัววิปฝ่ายผู้นำฝ่ายค้านว่าเอ๊ะเราจะเปิดอภิปรายไหมหนึ่งห้าสองและหนึ่งหรือหนึ่งห้าหนึ่งเพราะว่าแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยมันเราก็ติดอยู่ตรงตัวงบประมาณเนี่ยครับว่ายังไม่มีการใช้
ค่ะ อ่า ค่ะ
เราก็บอกเออถ้าจะอภิปรายตัวงบประมาณคงเป็นไปไม่ได้
ค่ะ
แล้วเราหนึ่งห้าสองก็ต้องลองดูว่าการตอนนั้นเราพูดคุยน่าจะเป็นเดือนที่ผ่านมา
อืม
ก่อนต้นเดือน กลางเดือนที่ผ่านมากลางเดือนกุมภา
ค่ะ
เราก็มีการพูดคุยจะเปิดไม่เปิดและตอนนั้นแหละครับก็เป็นเหตุผลที่ว่าเรายังไม่แน่ใจว่าควรจะเปิดสมควรหรือไม่อย่างไร
อืม
เพราะฉะนั้นอย่างจากแต่อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นการ คอนเฟิร์ม
อ่าชัดเจน
ว่าชัดเจนว่าเราควรจะเปิดนะหนึ่งห้าสอง
แต่ถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปในสมัยรัฐบาลที่ผ่านมารัฐบาลพลเอกประยุทธ์ไม่เคยมีท่าทีลังเลแบบนี้นะจากฝ่ายค้านเนี่ยค่ะ
เราก็อยากจะทำเป็นแฟร์นะครับอย่างที่คือเราเห็นเห็นอยากจะเปิดโอกาสให้กับรัฐบาลได้ทำงานจริงๆนะครับไม่ใช่ว่าเอะอะเราจะเปิดตั้ง การอภิปรายไม่ไว้วางใจอภิปรายตลอดเวลามันก็ไม่ควรผมว่ามันน่าจะเป็นการเมืองที่ ที่ที่มันน่าควรจะก้าวหน้า
อืมอืม
คือมันควรที่จะบอกว่าเออให้เขาทำงานก่อนพอเขาทำงานได้แล้วเนี่ยเราค่อยมาดูว่าเขาทำงานแล้วผลมันเป็นยังไง
อืมอืม
ดีกว่าที่จะตั้งแง่อย่างเดียวว่าฝ่ายค้านค้านอย่างผมชอบพูดค้านสุดซอยแต่ค้านสุดซอยด้วยบทหลักการและเหตุผลแต่ถ้าค้านสุดซอยโดยที่มีเหตุผลเนี่ย
ค่ะ
มันก็ไม่ควรจะตั้งไม่ควรจะเป็นฝ่ายค้านนะว่า
คือจริงๆหลักการนี้ดีมากนะคะคือค้านโดยดูเหตุผลและปัจจัยว่าเอ๊ะประเด็นนี้รัฐบาลทำผิดหรือยังถ้าทำผิดเราพร้อมตรวจสอบแต่ถ้ารัฐบาลยังไม่ได้เริ่มใช้งบประมาณจริงๆก็ควรจะต้องแฟร์กับรัฐบาลด้วยแต่ประเด็นคือเอ๊ะทำไมเพิ่งจะมาเริ่มเพิ่งมาเริ่มใจดีเอาตอนนี้ตรงนี้ค่ะคุณนนท์มันก็เลยมีข้อเปรียบเทียบไงว่าเอ๊ะแล้วทำไมแบบสมัยที่ผ่านมาฝ่ายค้านท่าทีไม่ได้เป็นแบบนี้เลย
ครับ อ๋อ ครับตอนนี้เพราะเราดูตรงคำแถลงนโยบายครับเป็นหลักๆเพราะตั้งแต่เปิดสมัยประชุมสภาครั้งครั้งนี้นะครับจากครั้งมาสมัยปัจจุบันเนี่ยเราก็เห็นว่าหลายๆนโยบายที่ได้แถลงไว้เนี่ยมันยังไม่เดินคืบหน้าไปถึงไหน
ค่ะ อืมอืม
อย่างเช่นเรื่องเกี่ยวกับความความโปร่งใสในระบบยุติธรรมกระบวนการยุติธรรมหลักนิติธรรมต่างๆนานาที่เราพูดคุยกันเนี่ยเราก็เห็นว่าเออมันมีบางข้อนะที่จำเป็นต้องมีการคุย
ค่ะ
ใน ไม่ไม่ใช่การติไม่ใช่การติเพื่อก่อแต่เป็นการที่มานั่งคุยกันนั่งอภิปรายกันและสังคมจะได้ทราบด้วยครับคือจริงๆหลักของเราเนี่ยอยากให้สาธารณชนรับทราบถึงตัวนโยบายของรัฐบาลอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่มีการแถลงนโยบายตั้งแต่การเข้ามารับตำแหน่งของรัฐบาลชุดนี้ช่วงนี้หกเดือนที่ผ่านมาเนี่ยคำแถลงที่ท่านให้ไว้วันแรกจนถึงวันนี้
ค่ะ
มันได้เดินไปถึงไหนแล้วอันนั้นแหละครับเป็นสิ่งที่เราจะเปิดให้กับสาธารณชนได้รับทราบพร้อมๆกับพวกเราด้วย
ค่ะ
มาร่วมสนับสนุน TOPNEWS นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ